อันนี้อันนี้อันนี้จะเล่าให้ฟัง
อืม
อย่าพึ่งว่าอยู่ได้ไม่ได้นะ เพราะว่านี่ยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะ
อืม
แม่น
ยังไม่ได้ออกเลย
อันนี้แค่แค่อยู่บ้าน
แค่ซ้อมเฉยๆอืม
แค่ซ้อมเฉยๆนะ ออกวงไปพวกหนูจะเจออะไรอีกหนึ่งฝนตกสองไปลงทงหน้าบ่มีหมองอยู่
เออ ห้องนุ่งห้องน้ำ
สิอยู่ไสห้องน้ำจะได้มันมันมันเหลืออีกเยอะที่จะพิสูจน์แต่ละคน
หมองพักหมองนอน
เห็นอุ๋งอิงไหม
เห็น
นอนใต้ท้องรถบัส
แม่น
เรามาด้วยใจเราต้องสู้ เราไม่ต้องอะไรมากมาย มองไปหาเพื่อน เฮ้ยเขาอยู่ไหนเว้ย เราก็อยู่ได้
อืม
ทำไมเขาอยู่ได้ทำไมเราจะอยู่ไม่ได้ เราตัดสินใจมาแล้ว ซึ่งตรงนี้น่ะ มันเป็นคล้ายๆว่าแบรนด์เฮามันมันมันดีอยู่แล้ว
อืม
อ่า แบรนด์เรามันดีอยู่แล้ว ถ้าสมมติว่าหนูจะเข้า หนูจะเข้าเซเว่นนี่หนูจะซื้อแป้งยี่ห้อหนึ่งน่ะหนูจะเลือกแป้งที่ดีที่สุดที่ดังที่สุด แต่แป้งน่ะมันเหมือนกันหมด แต่หนูจะเลือกแป้งจอร์นสันหรือแป้งแค่แค่นั้น
อืม
ก็เหมือนกันกับหมอลำหมอลำก็เปรียบเสมือนแป้งเหมือนกัน สาวน้อยก็เหมือนเป็นแป้งที่ดีที่สุดเหมือนกัน เรามาอยู่ตรงนี้แบรนด์ดีที่สุดแล้ว
อืมเฮ็ดจั่งใด
เราจะทำไงเราจะอยู่ได้ อันนี้ยังไม่พิสูจน์เลยนะว่า พวกหนูนี่ยังไม่ทำงานเลย
อืม
เปิดวงไปมือแรก
ยังบ่ทำงานก็ท้อแล้ว
อ่า เปิดวงไปมือแรกอุ้ยฝนตกกูอยู่จังเลยว่าน้ำท่วมเกินมีหลายอย่าง
ทั่วกรุงเทพนี่ล่ะ
ทั่วกรุงเทพบ่มีหมองอยู่บ่ได้นอนเลยเด้
อืม
ยุ่งกันหลาย
นี่จะ
มันมัน
จบ
อันนี้
มันมัน
กระแสกำลัง
บ่ได้เว้าให้ย้านเดะ
เออไม่
มา
เว้าเว้าให้เตรียม
อันนี้อันนี้
แม่น
อันนี้แม่พูดให้กลัวนะ
เออ
พูดให้เตรียมตัว
เออ
อืม
เตรียมตัวว่ามันต้องเจอ
ลำบากแน่นอน
มันต้องรอ
อืม
สมมติว่าล่ำสอดแจงปุ๊บอ้าวนอนไปลอยโกโลฮอดแล้วลูก แม่ไปพิจารทงหน้าแปดเอิดเติดมื้อนี้เวทีลงยงทงหน้า
อืม
เฮากันต้องย่างห้าหมองนอนลูกสาด
ไปห้องม
สาดกับหมอน
นี่แหละต้องมี
งห้องไม้
พื้นหนึ่ง
สาด
มีสาดพื้นหนึ่งหมอนอันหนึ่งแล้วก็พ
มีพัดลม
พัดลัม
ดลมแบตเตอรี่
แม่นแม่น
ซึ่งสมัยก่อนมันไม่มี
ซุมื้อนี้ถือว่าอำนวยความสะดวกดี
ถือถือว่าอำนวยความสะดวกให้กับตัวเอง พัดลมแบตเตอรี่น่ะ อย่าขาด
แม่น
ชาร์จไว้ ชาร์จไว้
ไม่แพงหรอกประมาณแปดเก้าร้อย
ใช่ พัดลมแบตเตอรี่อย่าขาด เพราะว่าถ้ามันบ่มีพัดลมมันร้อนมันเอา อย่าขาด
แล้วเราก็
บทเรียนบทเรียนบทแรกนี่ยังไม่ยังไม่ได้ทดสอบเลยนะ เพราะว่ายังไม่ได้ออกงาน
อืมแค่อยู่ในโดมซื่อๆให้แล้วลางคน
อันนี้ถือว่าขั้นขั้นพื้นฐาน
ถ้าพวกหนูออกไปเนี่ย ช่วงเอ่อตุลาพฤศจิกาธันวาเนี่ยโอเค
มันหน้าหนาวนะ
หนาวอยู่ยังไงก็อยู่ได้
อืม
มีนาเมษาเนี่ยอื้อหือ
หน้าร้อน
ฮ้อน แต่ก็ต้องอยู่ให้ได้
แม่น
คนอื่นอยู่ได้เราก็อยู่ได้
แต่พี่แอมเชื่อว่ามีพ่อพ่อแม่แม่ support
ใช่
นั่นคือความโชคดีแต่ละคนมันก็บ่
แมนแมน
ขอแค่เราตั้งใจแล้วก็
คือกัน
อืม
แม่นแต่ว่าเราก็เหมือนมุ่งไปว่ามันต้องลำบากแน่นอนแหละการทำงานแต่พี่แอมก็เชื่อว่าเฮ็ดได้เพราะว่าแต่น้อยน้อยก็แล่นเล่นนำหมู่ก็แล่นได้ตา
ใจเอา อืม
แมนแมน
กแดดแม่นบ่อันนี้เราทำงานดีไม่ดีในระหว่างทางอาจจะไม่ถึงสามสี่ปีหนูอาจจะดังขึ้นพวกหนูอาจจะดังคู่ก็รู้แม่น
ใช่ใช่ อาจจะไม่ดังเท่าอิงแต่ว่าหนูจะมีทุกอย่าง
อืม
แม่น
ขึ้นอยู่กับตัวหนูเองหนึ่ง ความน่ารักสองอะไรก็ไม่รู้แหละทำตัวให้มันน่ารัก
อืม
ทำตัวให้มันเสมอต้นเสมอปลายมือน่ะเจอใครก็ยกไหว้ไม่ต้องบอกไหว้เลย
แม่น
คอนวงคอนวอยไหว้โหลดลูกพี่สวัสดีค่ะถ้าสมมติว่าเรามีน้ำใจซื้อน้ำซื้อหยังให้เพิ่นกินก็ได้นี่คือนี่คือจุดเด่นเลยนะนี่คือจุดเด่นของของคนที่จะอยู่ได้นาน
อืม
อุ้ยเขาก็สิว่าโอ้
เขาก็จะเอ็นดู
อันอีนางนั่นนะไออีนางไม้กับอีนางมิวน่ะดีดีเนาะ
เออ เขาเอ็นดู
ซื้อน้ำให้อันทีมงานคอนวอยกินคือเงินเฮาบ่ต้องแพงลูกเราให้ไปเท่าไหร่มันจะกลับมาหาเราเยอะ
ยิ่งให้ยิ่งได้
มันไม่กลับมาเงินแต่มันน้ำใจมันจะมาสมมติว่าเจ้าให้เงินอ่ะซื้อน้ำซื้อน้ำเลี้ยงคอนวอยเนาะรถติดอุ้ยมาสุกซอยอ่ะหนูเนี่ยจ้ะเขาแตกบึ้มมาเลยถ้าสมมติเจ้าบ่มีน้ำใจสุกซอยแม่มันแล้วน้ำขวดนึงกูบ่ได้กินนี่มันมันง่ายๆเลยง่ายๆเลยง่ายๆเลยเหมือนพ่อเนี่ยใครก็ช่างพ่อซื้อกินหมดแม่คงแม่ครัวเลี้ยงสอนพ่อเลี้ยงตลอดเพราะพ่อมีน้ำใจ
อืม อืม หมายถึงว่าในโอกาสที่เรามีกำลัง
ถ้าเรามีแล้วถ้ามีแล้ว
ใช
แล้ว
่
เออถ้า
ถ้าเรา
เหมือนไม่
เรามีแล้ว
มีกำลังแล้ว
ไม่ใช่ว่าต้องให้ซื้อทุกวันนะเรื่องในอะไรก็ช่างสมมติว่าจะได้มาอะไรจักอ่าหมื่นสองหมื่นซื้อน้ำมันกินจักร้อยสองร้อยสามร้อยก็แล้วแต่เจ้านี่คือนี่คือการแบ่งแบ่งปันน้ำใจอยู่น้ำอะไรก็ไม่สู้น้ำใจพ่อจะบอกไว้ให้ถ้าคนไม่มีน้ำใจอ่ะอยู่ไหนใครก็ไม่รักถ้าคนมีน้ำใจอยู่ไหนอู้ไอ้ใหม่มันดีเนาะมันอันซื้อน้ำให้อุ้ยทีมคอตูมมานี้ให้คอตูมน้ำคนละขวด
อืม
เป๊ปซี่คนละแก้วอ่ะก็ดีใจเลยเด้
อืม
จำไว้อะไรที่มันดีๆคิดเอาสร้างเอามีโอกาสเยอะพ่อเข้ามาอยู่นี่อายุสี่สิบ สี่สิบสองนะมาอยู่สาวน้อยน่ะ
อืม
ซึ่งซึ่งมันเฒ่าแล้ว
อืม
แต่ด้วยความด้วยความที่เฮาขยันไหมแล้วก็สร้างแต่แนวดีๆพ่อมีบ้านหลังละสองล้านรถตู้คันละสองล้านแล้วก็มีเงินฝากเจ็ดหลักทุกวันนั้นก็ยังมีเจ็ดหลักอยู่
ขยัน
สิบล้านแล้ว
นอนย้อนอิหยังย้อนว่าขยันแล้วก็ทำแต่ความดี เอฟ ซี ก็สนับสนุนอ่าคิดเอาพวกเจ้านี่มีโอกาสเยอะเยอะมาก
เยอะมาก
อย่าหลง
อายุยังน้อย
แม่น
อย่าหลงแสงอย่าหลงสีอย่าหลงเสียงทำให้จุดมุ่งหมายของเราแล้วก็อย่าลืมว่าเราเกิดจากไหน
อืม
อ่าไม่แม่นว่าอุ้ยกูดังแล้วกูไปอยู่วงอื่น เอฟ ซี เขาไม่สนับสนุนนะ
หมายถึงว่า
เอฟซี เขาไม่สนับสนุนนะ
เราอะมีสิทธิ์ไป แต่ว่า เอฟ ซี ที่ซัปพอร์ตเราน่ะเพิ่นบ่นำไปเดะลูก
ใช่ เรา ก็ก็ก็จะบอกลูกๆทุกคนว่าอย่าลืม
คำพืช
กำพืชแล้วก็จุดเกิดของเราจุดเกิดของเราที่นี่
จุดเริ่มต้น
อืม ถ้าสมมติว่าไปอุ้ยเขาให้ร้อยล้านเนี่ย ไปเลย
อืม
ไปเลย ถ้าได้ร้อยล้านอ่ะไปเลย
ดีขึ้นชัวร์อันนั้น
อืม
อ่า
แต่ว่าช่วงว่าไปเสี่ยงใส่ชีวิตดูมือดอก
ใช่ ถึงถึง
มันก็เหมือนกันเหมือนกัน
ถึงถึงหนูไปอยู่ที่ใหม่ ก็เริ่มใหม่ เริ่มหนึ่งเริ่มหนึ่งนับหนึ่งใหม่
อืม
ถ้าไปอยู่ที่นั่น ถ้าเจอถ้าเจออ่าเพื่อนร่วมงานดีก็ดีไป
แล้วมันดีขึ้น
ถ้าเจอเพื่อนร่วมงานไม่ดี มีทุกวงการ แต่ของเราเนี่ยบอสจะพูดตลอดว่า อย่าอิจฉากัน อยู่ที่นี่ดี ดีอะไรรู้ไหมนี่ สื่อส่องทำมาหากิน ซึ่งวงอื่นไม่ค่อยมี มันไม่ค่อยแข็งแรง เหมือนช่องเรา ช่องเราเรามีบอสที่ดี มี เอฟ ซี ที่รัก เอฟ ซี ที่ดู
สนับสนุน
สนับสนุนอุ๋งอิงอะไรนี่เยอะแยะมากมาย สู้เอา
อืม
ไม่เกิน ไม่เกินสองปี พวกนี้ซิมีรถเก๋งครับพลคัน
อืม
อืมเอาพอกันใช้ทำนายไปแล้ว
เอาถ้าเบิ้ง เอาไม่เกินเพอเพอปีหน้าปิดวง
อืม
มีรถเก๋งขับคนละคัน
เพราะว่าถือว่ากระแสตอบรับ
อืม
ถูก
ดี
ดีมาก
ต้อง
สองคนเนี้ยดีมาก
แต่ว่าต้องเฮ็ดตัวเอาเอาเองเนี่ยบัดนี้
แต่ต้องทำตัวให้ดีๆทำตัวให้น่ารัก
เออ
พยายามเอฟซีผู้ใดอ่าทักไปเล่นน้ำพอน้ำแม่เป็นยังไงกินเข่าวไป
ประคองเจ้าของ
เขาดีใจมาก เชื่อพ่อ
อืม
บอกแต่แนวดีๆ แนวแนวบดีนะเขาบ่ต้องบอกกันหูอยู่แล้ว
อืม
แม่เมื่อนี้อันหนูเมื่อยหนู อันบ่มีมาไล่เลยแม่ หนูขอมาไล่เนี่ย
อย่า
จบ
เออ
จบเลยนะ
อย่าไปขอ
เขาก็จะมาพูด อุ้ยเอ้ยอีไม่เฮ้ยมันขอเงินเฮา
อืม
มันกว้างมากเลยนะ เอฟ ซี กว้างมาก อย่าไปทำสิ่งไม่ดี ขออะไรอย่าไปทำ
อืม
ถ้าเขาจะให้
เขาให้เอง
ถ้าเขาเอฟ ซี เขารักเขาจะให้เอง ก็เหมือนกับไอ้หมิวนะเห็นไหมล่ะทำตัวน่ารัก เอฟ ซีเขารีตนเขาก็ให้
โทรศัพท์โทรศัพท์ก็ได้ไหมแทบไม่ต้องขอเลย
ได้มาอีกเหรอโทรศัพท์
เออ
เอฟ ซี ซื้อให้อีกเหรอ
ใช่วันนั้นโทรศัพท์พัง
อืม เห็นไหมล่ะ
เออ
เราก็เอามาต่อยอดเอา
อืม
ขอบคุณพันรถขอบคุณพันพิษพวกนี้มีรถพลขั้นน่ะถ้าเบิ่งรถ
เอาพอกันใช้ทำนายแต่มันบอก
ทำนาย
สุดยอดเลยถ้าทำตัวแบบนี้นะ
ถ้าทำตัวแบบนี้นะ
อืม
บอแมนว่าอุ้ย เจ้าของเขาคือหอเจ้าของไปไกลๆได้แน่นอน
<laughs>
เอาผัวก่อนนี่เศร้า มันมีสองอย่างนะลูก ถ้าเอาผัวก่อนนี่คือจบเลย คุณจะไม่ได้อะไรเลย แต่ถ้าคุณยังยึดมั่นอยู่ตรงเนี้ย เห็นไหมอุ๋งอิง มีบ้าน มีรถ มีเงินฝากเป็น
มีทุกอย่าง
ล้าน ถูกต้อง
อืม
ตายหย่อนหมักอร่อยนี่เห็นมาหลายรายแล้ว อย่าไปคิด อายุเลยยี่สิบมันค่อยคิด หาเงิน สร้างบ้าน มีรถ มีเงินฝากเป็นล้านล้านจะคิด ผู้ชายส่วนมากมันมิแต่มาตัวเขาดอกแต่มีแต่ขลม
แม่น
อ้าวอีหลี พยายามใช้ความคิดเยอะๆมีสติเยอะ
ถ้าสมมติว่าอันไหนแบบว่ามีคนทักมา อุ้ยหนูสิตอบว่าไง
ๆอืม
ถามนี่ถามพ่อถาม
ถามมาปรึกษาผู้หลักผู้ใหญ่
อืม
ถามพี่ถามว่าหนูหนูสิตอบว่าจั่งใดจ้า
นี่เขาทักมา พ่อเห็นพ่อมีเหมือนกัน จะซื้อบ้านให้จะซื้อรถให้ อย่าไปเสือทุกหมื่นเราต้องหาด้วยน้ำพักน้ำแรงเนี่ยด้วยน้ำพักน้ำแรงของพ่อเนี่ยพ่อไม่ค่อยมี เอฟ ซี ที่ให้แบบเป็นแสนแสนเป็นอะไรนะพ่อขยัน ขยัน เงินเข้าทุกวัน ตื่นเช้ามาโอ้สบาย ตื่นเช้ามาโอ้สบาย
อืม
คิดเอา ขอให้ปังๆเฮงๆนะโอเคเอาช่องอะไรอีก
อ่า ฝากช่องหน่อยฝากช่องหน่อย
มิวชลธิชา ลำเพลินโชว์ Official
อ้าว
อ่า
ค่ะ ฝากช่องวันใหม่ลำเพลิน Official เหมือนกันค่ะ
อ่าโอเค
อ่าโอเคครับ
ขอให้ปังๆ
เฮงๆปังๆทั้งสองนั่นแหละ
ฟังเอาอันไหนดีอันไหนดีก็เอาเอาเข้าสมองนะลูก อันไหนไม่ดีก็ไม่ต้องเอาเข้าสมอง
อืม
ฝากช่องลาน้ำเด้อจ้า
อ่าสวัสดีจ้า
ช่องลาฝากน้ำเนี่ย
คิดเอา